สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ ในทุกๆวัน เพิ่มพลังของเรา เพราะว่าอะไรไปต่อได้ไม่ได้ เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว move on ให้เร็วที่สุด เพราะคนที่ใช่เขารอคุณอยู่จริงๆนะคะ topic ของเราวันนี้เรามาดูซิว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ เขารักคุณมากแค่ไหน มี2 choice ให้เลือกนะคะ เดี๋ยวจะสับให้ดูเลยแล้วก็วางให้ดูนะคะ กองที่1 กองที่2 เราจะไม่ตัดคลิปวิดีโอนะคะ โอเค ทำสมาธิให้นิ่งนะคะ 1 2 1 2 เขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ โอเค คนกองที่1นะคะ อันนี้กองที่2 เอาไว้นี้ก่อนนะ กองที่1นะคะ เรามาดูซิว่าคนกองที่1เขารักคุณมากแค่ไหนคะ เขารักคุณมากแค่ไหน คนกองที่1ขอสัก5ใบ 2เหรียญ รักไม่มีสิ้นสุด <laughs> รักที่ไม่มีสิ้นสุดเลยนะคะ เขารักคุณมากแค่ไหน 1ดาบ ว้าว The Sun สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน 1ถ้วยนะคะ ด้านหลังไพ่เป็น King of Swords โอ้โห ราชาดาบนะคะ ว่าจะเอา5ใบ เอา6ใบแล้วกันเนาะ ด้านหลังไพ่เป็นธาตุลมค่ะ ราชาดาบนะคะ มีเหตุผลมากๆคนคนนี้ แล้วก็มีเหตุผลสุดๆเลยทีเดียว ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเอง ตรรกะเหตุผลต้องมา ความดุต้องมา ความนิ่ง ความเงียบ ความเท่ ความมีเสน่ห์ของคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีหัวคิดนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณที่มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี รอบรู้รอบด้าน มีความรู้ มีความสามารถนะคะ รู้เท่าทันคน คิดวางแผนการจัดการได้ดีเลยทีเดียวนะคะ 5ไม้เท้า 2เหรียญ 5ไม้เท้า 1ดาบ แล้วก็ The Sun ค่ะ สวยงาม พลังงานสวยงามมากๆ คุณกับเขามีเรื่องราวกันนะคะ มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น ทะเลาะกันเกิดขึ้น ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น ทำให้รู้สึกว่า 2เหรียญคือการ handle นะคะ เหมือนกับว่าการ balance ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขา การจัดการ เขาคนนี้เป็นคนที่จัดการอะไรได้ดีนะคะ เขาคิดถึงคุณแหละ มันก็เป็นดั่ง infinity ความรู้สึกที่ไม่สิ้นสุด ความรู้สึกที่ว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ มัน balance มันลงตัวในเรื่องของการทำงาน balance ลงตัวในเรื่องของการไม่เข้าใจกัน การทะเลาะกันนะคะ การยอมรับข้อเสียอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไง ข้อเสียของตัวเองเป็นยังไง มันจะลงตัวไหม มันจะเป็นอย่างไร หนึ่งดาบการเข้ามาพูดคุย เข้ามาชัดเจน เข้ามาเคลียร์ คุณอาจจะได้รับข้อความ message จากเขานะคะ The Sun พลังงานธาตุไฟและธาตุลม คือสวยงามมากๆ เขาอาจจะเป็นต่างชาติของคุณ อาจจะเป็นพลังงานธาตุไฟและธาตุลมอย่างที่บอก เขาอยากที่จะขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์ เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นเขารักคุณมากค่ะ มันเป็นความรู้สึกของพลังงานที่หนึ่งถ้วย เป็นความรู้สึกดีดีๆล้วนๆเลย เป็นความรู้สึกที่เริ่มต้นนับหนึ่งจริงๆ เขาอยากเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่กับคุณ เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ความสุขสดใส การกำเนิดเกิดใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ การกำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ อยากเข้ามาคุย อยากเข้ามาเคลียร์กับคุณ ไม่รู้ว่าคุณจะ ให้อภัยเขาไหม ไม่รู้ว่าคุณจะ ว่ายังไง แต่สุดท้ายแล้วการที่ความขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันจะกระจ่าง แล้วก็คุณจะได้ตัดสินใจค่ะ เพราะว่าจะมีการคุยกันเกิดขึ้น เพราะเขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณ อาจจะรับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ เพราะเขาเป็นราชาดาบ ธาตุลมนะคะ เป็นคนที่มีตรรกะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข้อความที่มันเป็นเหมือนกับ ฉลาดในการส่งข้อความ ฉลาดในการพูดนะคะ ฉลาดในการคิด เพราะฉะนั้นก็ค่อยดูค่ะ ค่อยตัดสินใจ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้ว เขารักคุณมากแค่ไหน wording คุณได้อะไร We both know I am not the one for you เราต่างคนต่างรู้ว่าเราอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ของกันและกันนะคะ หมายความว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูอีกสิ เขาก็รู้สึกแหละค่ะว่าเราอาจจะไม่ใช่ คู่ของกันและกัน เราอาจจะไม่ใช่ คนที่ใช่ของกันและกัน มันอาจจะทำให้ตัดพ้อของเขาหรือเปล่า I want to feel that way again ว้าว นะคะ เขาก็รักคุณมากจริงๆนะคะ เพราะว่า มันเป็นพลังงานของความรู้สึกการตัดพ้อ เขาอาจจะรู้สึกตัดพ้อลบๆว่า เราต่างคนต่างรู้ดีว่าเราไม่ใช่ที่หนึ่งของกันและกัน เพราะสุดท้ายแล้วเราจะต้องเป็น คนที่ เป็นคนที่แบบรักตัวเองมากกว่าที่จะรักคนอื่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าอาจจะทำให้เรื่องราวคุณกับเขาทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมาแล้วมันก็เหมือนกับว่า ตัดพ้อนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากที่จะต้องการที่จะมีความรู้สึกเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกมีความสุขอีกครั้งหนึ่งกับคุณกับเขานั่นเองนะคะ ความสุขที่เคยเกิดขึ้น ความสุขที่เคยผ่านมาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา อยากที่จะเอากลับมา เพราะว่าเขาก็รักคุณมากเช่นกันนะคะ อยากชัดเจนอยากเคลียร์ เพราะฉะนั้นถ้ามันไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณค่ะ ถ้าขอโทษไปแล้ว เขาก็รู้ว่าเราอาจจะไม่ใช่ คนที่ใช่ของกันและกัน นั่นเองนะคะ คนกองที่ 1 ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน กับ topic ของเราเขารักคุณมากแค่ไหนนะคะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆในวันนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกองที่2กันเลยค่ะ ขออนุญาตเก็บกองที่2นะคะ เก็บกองที่1เนาะ ไปกองที่2นะคะ กองที่2ของเรานะ เรามาดูซิว่า เขารักคุณ มากแค่ไหน คนกองที่2ขอพลังงาน สื่อสารถึงคนกองที่2ค่ะ เขารักคุณมากแค่ไหน Hermit Queen of Cups ก็เป็นราชินีถ้วย เขาชอบคุณมากเลยนะคะ10ดาบ คุณตัดจบจากเขามา อัศวินไม้เท้า ขออีกหนึ่งใบค่ะ 8ไม้เท้า คุณหันหลังตัดจบจากเขามาหรือว่าต่างคนต่างนิ่งไป Hermit Mode มันเหมือนกับว่าเขาปิดตายหัวใจลงไปนะคะ เฝ้ารอคอยแล้วก็คิดถึงคุณ อยากที่จะเข้ามา support ดูแลคุณ อยากเข้ามาเป็นผู้ให้คุณ ผู้ให้ผู้ที่แบบดูแลคุณได้ ตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำ คุณสวยมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนมี sense สัมผัสที่ดี เป็นคน sensitive อ่อนโยนอ่อนไหวนะคะ จิตใจดีชอบทำบุญรักธรรมชาติ รักทะเลรักสัตว์อะไรแบบนี้ ชอบแต่งตัวที่เป็นแบบสไตล์ แบบชิลๆสบายๆนะคะ บางครั้งอยู่บ้านอาจจะไม่แต่งหน้าเลย คือแต่งเบาๆอะไรประมาณนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาต้องการที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยและเคลียร์กับคุณมากๆเลยนะคะ มันเป็นในเรื่องราวของการแบบ จบและนิ่งอ่ะ เหมือนกับว่าเขา หยุดตัวเองไว้ จบตัวเองไว้เพื่อจะเดินหน้าต่อกับคุณ อยากที่จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณ อัศวินไม้เท้า พร้อมลุยอุปสรรคที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารและพูดคุยนะคะ 8 ดาบ 8 ไม้เท้าคือการคุยการเคลียร์อย่างกระจ่างและเข้าใจ คุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ความรู้สึกของเขามันยังคงคิดถึงคุณมาก และอยากที่จะพูดคุยกับคุณให้เข้าใจกว่านี้ มันมีอุปสรรคเกิดขึ้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งที่เขาปิดหัวใจตัวเองลงนะคะ ปิดหัวใจตัวเองลง ปิดความรู้สึกของตัวเองลงไป เพราะเขาคิดถึงคุณนะคะ เขาอยากที่จะกลับมาหาคุณ อยากที่จะมาชนะหัวใจของคุณ อัศวินไม้เท้าธาตุไฟ นะคะ เขาเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์หรือว่าชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือ ชอบผู้ให้ เป็นผู้ให้ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน หรือมีบริวารเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ หรือเป็นคนที่ชอบทำทานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถมีความเป็นผู้ใหญ่ ส่วนคุณก็มี energy พลังงานที่เหมือนกันนะคะ อาจจะชอบทำบุญและจิตใจดีจิตใจเย็นเหมือนกันนะคะ นิ่งๆเหมือนกัน และคุณอาจจะรู้สึกว่า ห่างจากเขามาและนิ่งจากเขามาตัดจบจากเขามาก็ได้ มันเป็นความรู้สึกของคนคนนี้ที่เขารู้สึกว่า นิ่งตัวเองลงจบตัวเองลง เพื่อที่จะรอคอยเข้ามาหาคุณนะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้ให้คุณ เขาอาจจะยังไม่ได้ปฏิบัติคุณดีเลย แต่เขารู้สึกว่าอยากที่จะพูดคุยกับคุณให้กระจ่างและเข้าใจ เพราะความรู้สึกของเขามันยังเติบโตขึ้นทุกวัน คิดถึงคุณ ถ้าขึ้นเป็นราชินีถ้วย คือเขาชอบคุณมากๆนะคะ คือเขาชอบคุณมากเลยทีเดียว และเขาคิดว่าเขาจะทำยังไงนะคะ ที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครอง จะคุยกับคุณให้เข้าใจยังไงนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาที่คุณนิ่งห่างเขาไป คุณจบจากเขาไปก็ได้ คุณเป็นคนที่ธาตุน้ำที่เทจบใครได้ทันทีทันใดเช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกว่าเคลียร์แล้วนะคะ นี่คือเขารักคุณมากแค่ไหน เหมือนกับว่าเขาปิดตายรอคอยคุณอยู่เพื่อที่จะคุยและเคลียร์กับคุณนะคะ I lost myself for a little while นะคะ ว้าว เขาสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งนะคะ แหมเขารักคุณมากนะคะ เขารักคุณมาก ชอบคุณมากเลยทีเดียว เขารู้สึกว่า จบและปิดตัวเองลง Hermit เพื่อที่จะรอคอยคุณ รอคอยการเข้ามาหาคุณ I don't know how hard it was to let you go แม่เขารักคุณมากค่ะ เขาไม่อยากเสียคุณไปนะคะ มันยากมากที่จะ คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะ ต้องปล่อยให้คุณไปนะคะ ต้องปล่อยให้คุณไป มันมีความเจ็บ มันมีความเสียใจ ถ้าคุณได้ตัดจบจากเขามาวันนั้น มันเจ็บ มันปัก มันนิ่ง มันเสียใจมาก ปิดโหมดอยู่ตัวเอง เพื่อรอคอยเข้ามาคุยกับคุณ รอคอยให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันไปต่อกันได้ อยากที่จะสู้ฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อที่จะคว้าหัวใจคุณมาครอบครองเหลือเกิน นี่คือหัวใจของเขาณตอนนี้นะคะ คนกองที่2 ก็ประมาณนี้นะคะ เขารักคุณมากแค่ไหน ขอบคุณมากๆ รักมากจนไม่อยากปล่อยคุณไป แล้วมันยากเหลือเกินที่จะปล่อยคุณไป ปิดตายตัวเองลง เพื่อรอคอยคุยกับคุณเลยทีเดียวนะคะ ก็ฟังไว้เป็นอะไรดีนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ